If I lay down and I monster Bayerns Gesundheitsminister Klaus Holecek wünscht sich vom Bundesgesundheitsminister etwas mehr Fingerspitzengefühl. Aber Holecek als einer der lautesten Kritiker der Reform sagt

ย้องมาแซนงันวาวาพี่น้องคะเอามาค่ะกินขา้าวเช้าก็สวัสดีกู็เชิญม้อนแกนงัวงจำภัทรยาโป๊ะปพี่น้องคะมาค่ะข้าวเช้าของวิไลวิไลหลวกขนมเส้นมัตจบานเดี๋ยวอย่า เช้านี้เช้านี้ส้มตำค่ะคข่สองหน่วยบรรยากาศด,ดีค่ะพี่น้องค่ะมีเพื่อนๆนมานั่งมีเพื่อนๆพื่อนมีไรนะครั <c oughs> เพื่อนๆนมารอกินส้มตำ พักกันนี้นี่ค่ะพี่น้องค่ะพักแก้มกับเป็นหมากมะระว่าจะมากินหมูมะนาาเนาะคะเนาะหมูมะนาวว่าสันว่าพัดพักให้พ่อแย่ไปสองรอบแล้วเมิดสิเมิดแร้วค่ะนา ค่ะพี่นองคำอาหารเพื่อนเพื่อนมอ้เศ้นี่บรรยากาศดีกินข้าวพรกินกาแฟนะค่ะกับมามีล่เดินเนาะพี่นองคำวิ่งไล่กาตมกงนะคะตามมกงตอนเช้าๆ้าเวลาสิบโมงสิบโมงสามนาที Zucchini, Paprika Paprika. Nach einer weiteren gewaltsamen Protest nach dem Frankreich meldet das zuständige eu knapp 670 Festnahmen. Vandalierer <laughs> zündeten Autos und Mülltonnen an und bewaffneten Polizisten mit Feuerwerkskörpern. Von insgesamt 40.000 Beamten wurden demnach etwa 250 <laughs> Schuss, Schuss eines Polizisten auf einen 17-Jährigen bei einer Verkehrskontrolle. Es aktuell. <laughs> สภาพกันเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้นองค่ะไปเรื่อยๆค่ะนี้มาจากมองน้ําตกเนาะค่ะพี่น้องมาจากมองน้ําตกเขาเอิ่นว่าอ่าไร้ฟานนะคะพี่น,น้องเนาะเอิ่นว่าไร้ฟานนันนะนะ่นแหละงัวงัวหายแล้วพีนว่น้องงัวหายแล้วงัวหายแล้วไม่ได้ล้อมคอบ <c oughs> บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้นองค่ะ มีราคาอาหารสาวบ้านว่ายังเงาหนีอาหารสาส่ีกินตอนสาตอนเชียงตอนคำตอนแรกําบุง้นกับบอบเบอ ว่าใน้ำยาไก่มันยังแข็งอยู่ท้ายาไก่ไก่มันยังแข็งอยู่แต่อีกอย่างหนึ่งกะลืมเอาอันปัทุนามาพี่น้องค่ะเวลาลืมปัทุนา เดี๋ยวับไปเดียวกับขอมังซูเปอร์ยัางเสือทุนาไว้เพราะเฮ็ดน้ำยาเนาะน้ำยาปลานี่ก็กินกับตาหมกมุงกอนอยางเอดเพื่อนเพื่อนกัวกิ้งเขาเศ้าบรรยากาศก็เพื่อนกัวพี่นองค Am Rhein. Naja, bei den Kühen, würde ich hier sagen. So. Aber oh, sehr nett. Im Hintergrund ist eigentlich auch das Rheintal. Da geht es runter zum Rhein. economic success der Republikaner Ronald Reagan hatte damals Was? auf den Ökonomen Arthur Leffer gehört, der seinem Kerngedanken einst angeblich auf eine Serviette gekritzelt oh hat, in Form einer Kurve. Sie die Lack Die hat einfach okay. gesagt, der die Steuern massiv senkt, Unternehmern Freiheit verschafft, erzeugt so viel Wachstum, dass der positive Effekt auf die Einkommensschichten durchsickert. Die Schleusch, das am Das Gegenteil: massive staatliche Investitionen in Straßen, Brücken, Schienen, Klimaschutz, in neue Fabriken im eigenen Land, so und die beiden Wirtschaftsberater, Wirtschaftsberater, เพราะว่าสวยๆจังหน่อยมัน mm นี้มันเป็นวันศุกร์เนาะความวิราชกพญามากๆแต่หมู่บ้านเนี่ยพี่น้องค่ะมันเป็นวันศุกร์วันนี้มันก็จับจ่ายปาเผื่อจะมีคนมะชงมาเที่ยวหลายกับพญ่์เลยวายานเพราว่าวอย่านนึงอย่างมันสิเกินเวลาจอดฟรีเนาะค่ะเนาะเลยพากันขับออกมาเนาะเพะว่าขับมาเรื่อยๆล่ะทำหมอนั่งเป็นกระจอดกับพ่อกระจกพอดีก็มะพร้าวบางีบางจอดก็เลยจอดรถเข็นเข่าก่อนค่ะ Wir müssen jeden Penny zählen. Everything, your pennies. Es gibt durchaus Pro-Beiden-Stimmen, auch bei jungen Leuten. Er ist der beste Präsident, den ich erlebt habe, seit dieser 19-Jährigen. Er kämpft für meine Generation. Für Klimaschutz. Oder. Repräsentative Umfragen zeigen allerdings bisher, bei der Wirtschaftskompetenz schneidet Joe Biden mit nur 34% Zustimmungsrate noch schlechter ab als bei der allgemeinen Popularitätsrate von 41%. Ob das Schlagwort den je Glanz entwickelt in jedem Fall ist es noch ein weiterer Weg. Und für die Zeit wird dann irgendwie doch ขับ yeah. no. รถมาเลยเรื่อยพี่น้องคะขับรถมาเรื่อยเรื่อยเร,ยเราก็มาเจอกับอ่าทบานเห่ากับสีเอินเคือนนะเนาะพี่น้องเนะาะทบานเห่ากับสีเอินเคือนใหญ่ๆหล,ลักๆพี่น้องคะฟังนี่นะคะเบิ้งนี้ค่ะพี่น้องฟังนี้ก็จะเป็นนะคะ่ะฟังนี้ก็จะเป็นที่แบบว่านั่นที่เลือกเขาอตองพาดตองลองหรือว่าสายนา้ำเนาะพี่น้องคะทบานเห่า ก็เอิญเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่น้ำก็เป็นแม่น้ำสายเดียวกันพี่น้องครับนั่นเพคือเป็นเขื่อนกั้นน้ำพี่น้องนี่ค่ะอุ้ยหานขาวหน่อยคุณพ,พี่น้องหานขาวหน่อยว่าสันหานขาวใหญ่เนี่ยแหละครับพี่น้องคะ่ะพามาชมเขื่อนเนาะค่ะเขื่อนใหญ่ๆกัน่นทำน้ำเนาะค่ะเพิ่งพี่น้องค่ะพ,พื่อนค่ะ นั่นคือการกั้นน้ำนะคะเนาะกั้นน้ำเขื่อนกั้นน้ำบกใหญ่ระเบงโซพี่น้องคะ่ะปู้นเขื่อนกั้นน้ำอู้ระบบของเขาเนี่แบบมาตรฐานนะคะพี่น้องคะ่ะผลันระเบีงโซอันบกใหญ่อโลดโซดึงโซลากเนาะพี่น้องคะ่ะระยะทางของเขื่อนเนาะคะ่ะที่ พ่อใหญ่พนกาวาเป็นภาษาบ้านเพื่นหลับพี่น้องคะ่ะเจ้าภาษาบ,านนบ,บ้านเน่าห้ากระทามาภาษาอังกฤษกระดำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ภาษาบ้า,า,า,บานเฮ่ากระเอินว่าเขื่อนนะคะเขื่อนกั้นน้ำเนาะนี่ค่ะพามาชมเขื่อนค่ะระบบน้ำของเขื่อนค่ะพี่น้องค้านั่น ตรงนี้เขากลากไม่ได้เด้พี่น้องนี่นะไปไงว่าเขากลากเปิดระบบของเขาแล้วก็พี่นอ้องแต่เขบาก็นนะับโมูหเนาะกันเนาะเพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินเหลือเกินคะ่ะพี่น้องคะ่ะถอนใหม่รอยมากกันน้ำเนาะพี่น้องคนอ่ะผูได้มาเก็บเอาใหม่ไปพผ่นแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยมีเห็ดหูหนูเกิดวะ <laughs> เอ้ย <laughs> หลังจากเดินทางออกจากหม่องที่กินเข่าแล้วเวนาอพี่น้องคะ่ะวิไลกับพี่ใหญ่ก็เดินทางมาถึงเมืองอาเราเนะครัพี่นอ่ะอีกเป็นเมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งหรือว่าเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ล่ะค่ะพี่น้องคะอ่ะเป็นอ่เอาเป็นอำเภอบานเฮากัสเิเอลอำเภอล่ะคระพี่น้องคะ่ะพี่ใหญ่ก็เลยว่าแวะนีกอนบอก่อนที่จะเดินทางไปอัน เคยบอกหลักพี่น้องค่ะพ่อะงี้เราอยากไปเห็นมูบาตแฟนเก่าของวิไลแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก่อนจะไปกับพ,พ่อเงี้กันเลยว่าโอเคตรงนี้มันเป็นอันต์ทเนาะค่ะเนาะหรือว่าเป็นเมืองเก่านเนาะพาะ่อเงี้กันเลยว่ายางในเมืองจะเข้านะค่ะพี่น้องค่ะก็เดินในเมืองกันเรียบร,ยร้อยเซ็ตซับกับประมาณจะเกือบสองชั่วโมงละค่ะมาพี่น้องค่ะวิไลสิบห้ามา <laughs> หลักบอกพิกยุคขังถนน <laughs> นี่งครับพี่นองค่ะกระต้นบอกพริกมาไหวประดับมาพี่รล่ยสิบผ้ารักบอกพริกเด้อพี่นองคะ่ะมาเด้อมาเด้อมีดอกสำมัยพี่นองระเบิยงเนี่ย ดกขักดกเนน่บริวิตหน่วยใหญ่ๆมาเด้อิไลสิผ้ามาลักบอกพริกยูสวิตเซเลนออกจากตัวเมืองอาเราเนาะพี่น้องคะเราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเนาะค่ะชื่อว่าหมู่บ้านเชฟลันเนาะ,ะพี่น้องคะเป็นหมู่บ้านที่แฟนเกาอยู่เนาะ,ะ,นะพอเงี่ยเราอยากเห็นจิตจัดการของเขาอยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองของเขาและ้วะพี่น้องคะเอาง่ายๆคือว่าอันอยากหูอยากเห็นนะครับพี่น้องคะ่ะเอาง่ายๆอุ้ยพอเงี่ยหมากนี่ถ้าเป็นเสือกเนาะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษหรือว,ว่าสุภาพค้ารถกระบรูและ่ะค่ะพี่น้องค่ะคือว่าเพิ่นบ่ได้หึงเพิ่นบ่ได้ห่วงวเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้รังเกียจเพิ่<ค>นวาแต่ว่ามันเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตวิไลที่ผ่านมาเข้ามา,า,มา,า,มาในชีวิตวิไลและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราบอกว่าวิไลนนะมีดเพิ่นมาก,ก่อนมี่าเขามาก,ก่อน ก่อนที่เธอจะมามีฉันว่าเป็นยังก็ไข่ไข่ฉันนะมีเมียกับมาก่อนแล้วก็มาเจอเธอแล้วกะ็เธอเบื่อคยหึงหวงฉันเธอเบื่อคยอาบมาซี่เลียดก็เรื่องของฉันย่ำฉันไปทุระประปังให้เมียเราก็วางเสรนละะ้วค่ะพี่น้องคะ่ะพอมาถึงหมู่บ้านแล้ววิ่ยไลกับโช์ตรงนั้นตรงนี้นะคะมองนี่ธุรกิจของเขามองนั้นธุรกิจของเขามองนี่โลงแลมเขาโร่งหนังเขาหรือว่ามองให้ชาวสถานที่โรงงานล่ะคะ่ะพี่น้องคะ่ะ